สวัสดีจ้าทุกคนแพรวามาแล้ว มาอีกแล้ว คลิปนี้มันจะมากินข้าวให้ดู <laughs> กินข้าวกับข้าวนะ น้ำพริกหมู แกรู้จักกันไหม คนโคราชนะรู้จักอยู่ดอกเนาะ น้ำพริกหมู ผักชีแรดิชแล้วก็มี มีถั่ว ถั่วฟักยาวฝรั่ง แล้วก็มีไอ้นี่ ต้มจืดแฟงเหลืออยู่หน่อยนึง แล้วก็มีปลาสลิดทอด ปลาสลิดทอดของฉัน จะกินข้าวกินคนเดียว เขายังไม่มีใครนี่กันเลยมันนี่เนี่ย เขายังไม่มีใครหิวแล้วก็เลยจะกินคนเดียวนี่แหละ แล้วก็จะมีข่าวมาแจ้งด้วยเนาะทุกคน ก่อนที่จะกิน ก็อย่างที่แพทเคยพูดไปแล้วในไลฟ์สดเนาะว่ามี ถ้าแพทครบ ห้าพัน ซับแพทจะแจกอ่า ห้าพัน ซับหรือ ห้าพัน ผู้ติดตามเนาะบางคนเอ่อไม่เข้าใจภาษาว่า ห้าพัน ซับคืออะไร แต่ว่าส่วนมากก็จะรู้เลยแต่ว่าบางคนเขาเออเขาไม่ถนัด คำย่ออะไรเงี้ย ห้าพัน subscriber หรือว่า ห้าพัน ผู้ติดตามแพรน่ะจะมีของที่ระลึก จากช่องเนาะก็คือหลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อทันใจของแท้จากมาจากพม่าพอดีว่ามีเพื่อนแพรเขา เขาบูชาแล้วเขาก็ มาฝากแพรแพรก็เลยบอกให้เขาอ่ะ ถือมาเผื่อด้วยเพื่อแพรจะเอามาแจกแฟนคลับในช่องเนาะ ก็เลย จะให้ ทุกคนน่ะ คนที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ มีสิทธิ์ทุกคนแล้วเดี๋ยวแพรจะจับฉลากเนาะ ก็คือว่า แต่ว่ามีพี่บางคนที่เขาแบบว่าเออเขาสละสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยก็คือหลวงพ่อทันใจก็เอาไปแบบว่าบูชากัน จะได้ เป็นขวัญเขาเรียกว่าอะไรเป็นขวัญและกำลังใจเพราะว่าแพรก็บูแพรชอบบูชาพระมาไหว้เนาะเป็นแบบว่าเป็นขวัญและกำลังใจของแพรอย่างงี้นะอืม นั่นแหละคนที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มีสิทธิ์ทุกคนแล้วแพรก็จะ สุ่มจับฉลากว่า ใครจะได้เนาะไม่ต้องกลัวว่าเออไม่อยากได้หรือแบบกลัว ไม่เป็นไรดอกแพรอะไรเงี้ย แพรอยากให้จริงๆแพรอยากจะให้แบบว่าทุกคนที่มาดูเป็นการตอบแทนที่ว่าน้ำใจดีๆที่มีให้แพรเนาะความปรารถนาดีที่มีให้แพรแพรก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนแพรก็เลยอยากจะให้ นี่แหละหลวงพ่อทันใจนี่แหละเป็นตัวแทน ทำเป็นที่พึ่งทางใจให้พี่ๆคนที่รักแพรคนที่เขามาติดตามช่อง Pajanina Channel ของแพรเนาะ นั่นแหละก็ลงชื่อแล้วก็เขียน คอมเมนต์อะไรก็ได้ คอมเมนต์อะไรก็ได้เลยตามสบายถ้าอยู่เมืองไทยน้องสาวแพรจะเป็นคนส่งให้เนาะ แต่ถ้าอยู่ ยุโรป แพรจะเป็นคนส่งเอง แล้วก็แพรเคยให้ดูไปแล้วแหละที่เป็นแต่ตอนเนี้ยแพรไม่มีอยู่กับตัวไงแต่ถ้ายุโรปอะแพรจะเป็นคนส่งเองแต่ถ้าอยู่ โซนอเมริกาอะไรเงี้ย แพรขอขอเป็นส่งให้อยู่อยู่กับครอบครัวที่ไทยเนาะ เพราะว่าแพรไม่มีใครที่ส่งให้แพรได้ไงจากอเมริกาเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวค่าส่งมันก็จะเยอะ เกินไปมันก็จะกลายมันจะเกินคำว่า สินน้ำใจสิ่งตอบแทนเนาะเพราะว่าค่าส่งอย่างที่รู้ว่าเมืองนอกค่าส่งมันค่อนข้างจะแพง นั่นแหละจะแจ้งว่าคอมเมนต์ไว้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้คอมเมนต์อะไรก็ได้แล้วเดี๋ยว อ่าทิ้งระยะเวลาไว้สักพักหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวแพรจะมา ดูรายชื่อแล้วแพรก็จะจับฉลากเสร็จแล้วเดี๋ยวแพรก็จะแจ้งในคลิปต่อไป แล้วเรื่องที่แพรจะแจ้งอีก กินข้าวที่สองคำก่อนเดี๋ยวไม่ท่องร่องแล้วค่อยมาแจ้งช่องช่องเอ่อเรื่องที่สอง น้ำพริกหมูภาษาเหนือก็จะเหมือนคล้ายๆกับน้ำพริกอ่องเนาะแต่ว่าคนโคราชเรียกว่าน้ำพริกหมู น้ำพริกหมูกินกับอะไรอร่อยไงทุกคน นี่เด้อผักชีแพนี่ชอบมากกินกับผักชี เดี๋ยวพอขอกินข้าวจากสองคำแล้วเองมาคุยกันต่อเรื่องเรื่องที่สองเนาะ ถ้าใครอยากรู้วิธีทำอ่ะ ฉันไม่ได้ทำให้ดู เพราะว่าอะไร แพรมีเรื่อง จะมาคุยด้วยสองสามเรื่อง แพรก็เลยไม่ได้ แพรก็เลยไม่ได้ทำให้ดูแพรกลัวคลิปมันยาวโพดเดี๋ยววันหลังค่อยมาทำแบบคลิปต่างหากเลยเนาะสำหรับน้ำพริกหมูนะ อืม ต้มจืดแซง ใครคงเห็นถ้าทำไปแล้วแหละ อร่อย ขออีกคำหนึ่ง เราจะพูดต่อ เพราะว่าคนเขาพี่คนที่เขาเข้ามาดูเนาะเขาก็บอกว่าแบกินไปด้วยคุยไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟังไม่รู้เรื่องเนาะฟังภาษาโคราชพี่ก็ฟังยาก อยู่แล้วอะไร แพรก็เลยเออได้จ้ะอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ได้ดิ ปลาสลิดทอด อร่อยเลย ก็ต้องขอบคุณเนาะทุกคนเนาะที่แบบว่า ห้าพันซับแพ้พูดไปแล้วแหละในคลิปฉลองห้าพันซับตอนกินกุ้ง ล็อบสเตอร์ก็ ตำพริกห้าสิบเม็ดนั่นแหละ แต่ว่า คลิปนี้ ก็มาแจ้งเลยว่าแพ้ขอ เนาะ พระบูชาพระ พระทันใจเทพทันใจเนาะ มาให้เป็นเป็นที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของแพรนั่นแหละพระเวลาไปไหนไปเดินทางหรือว่าอะไรเนี่ยจะต้องมีพระ แพรก็เลยเห็นพี่พี่แฟนคลับที่แบบว่ารักแพรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แพรก็เลยอยากจะแบ่งปันส่วนนั่นก็แค่นั่นเนาะทุกคน ส่วน เรื่องที่สอง ก็คือ ช่วงนี้แพรน่ะอาจจะไม่ได้ค่อยได้ไลฟ์สดเนาะอย่างที่รู้กันว่าแพรน่ะเพิ่งกลับมาจากไทยเสร็จแล้วแพรก็จะต้องทำงาน แล้วอะไรอะไรหลายๆอย่างมันก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางกับงานของแพรด้วยแล้วก็ เพราะว่าแพรจะต้องจัดการงานนู่นนี่นั่นแล้วก็เรื่องอยู่บ้านด้วยแล้วเรื่องเรื่องคือ เอ่อ แม่แฟนน่ะเขาคือเขาไม่อาการเขาไม่ค่อยดีอะไรอย่างงี้เนาะแพรก็จะให้แพรมานั่งไลฟ์สดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อย แพรไม่ยังไม่มีเวลายังเขาเรียกว่าอะไรยังจัดการเวลาส่วนนั้นยังไม่ได้เนาะเพราะว่าตอนแรกแพรสัญญากับทุกคนไว้ว่า แพรจะไลฟ์สดอาทิตย์ละครั้ง แต่ว่าพอตอนกลับมาเนี่ย อาทิตย์นี้แพรก็ยังไม่ได้ไลฟ์เลยแพรเหมือนแบบว่าแพรอยากจะไลฟ์อยากจะมาพบปะพี่ๆน้องๆอยากจะมาคุยกันแบบสดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ขอเวลาแพรสักสองสามอาทิตย์เนาะแล้วแพรก็จะกลับมาไลฟ์สดให้ทุกคนดูเหมือนเดิมทุกอาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง แต่แพรขอช่วงนี้แพรขอจัดการเวลาว่าแพรจะไลฟ์วันไหนแพรจะแบ่งเวลายังไงก่อนเพราะว่า ช่วงนี้ชีวิตก็ค่อนข้างจะยุ่งพอสมควร ด้วยเรื่อง ตารางต่างๆเนาะเพราะว่า แพรเพิ่งกลับไปทำงานเองเนี่ย ตารางชีวิตแพรมันก็ทุกปีตารางชีวิต ทุกครั้งที่เริ่มต้นทำงานอะ ตารางการทำงานตารางนู่นนี่นั่นมันก็จะเปลี่ยนไปบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแพรก็จะต้อง จัดการเวลาให้ดีๆเพราะว่า เราเลือกที่จะไปทำงานไงเรื่องของเรื่องเราเราก็จะต้องทำหน้าที่ของเราอยู่บ้านไม่ให้บกพร่องก็คือทำอาหารให้ลูกอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ แพรก็เลยขอ ขอแบ่งเวลาอย่าอย่าแบบว่าคิดว่าโอ๊ยมีคนติดตามห้าพันกว่าแล้วก็เลยไม่อยากไลฟ์สดอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะทุกคนเพราะว่าคิดว่าเหมือนตอนแพรเริ่มต้นทำช่องใหม่ๆอ่ะ ตอนนั้นแบบแพรไลฟ์สดเกือบแบบว่าวันเว้นวันเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนั้นคือช่วงที่แพรไม่ได้ไปทำงานเนาะ แล้วลูกแพรก็ไปโรงเรียนตอนกลางวันอะไรเงี้ยแพรก็มีเวลาที่จะทำได้ แต่ว่าตอนเนี้ยตอนวันแพรก็ไม่ได้อยู่บ้านแล้วตอนเย็นพอลูกกลับมาเนี่ยแพรก็จะต้องมีเวลาดูแลลูกมีเวลาเล่นกับลูกดูแลลูกแบบพูดคุยกับลูกอะไรเงี้ยตรวจหนังสือหนังสือลูกบ้างอะไรคือต้องมีเวลาให้ทุกคนในครอบครัวก่อนแต่แพรสัญญาว่าแพรจะกลับมาไลฟ์สดแน่นอนขอเวลาสองสามอาทิตย์แล้วแพรก็จะ จัดการเวลาตารางเวลาของแพรให้เรียบร้อยแล้วแพรก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะว่าแพรจะไลฟ์สดวันไหน นั่นแหละ เสร็จแล้วก็เรื่องที่สาม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้อง กราบขอโทษน้องๆแฟนคลับพี่ๆแฟนคลับหลายๆคนที่ขอแพรมาเนาะว่า แพรอยากเห็นแพรรีวิวบ้านที่อยู่เบลเยียม แพรได้คุยกับป๋าแล้วแหละว่า ขอได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วแพรก็ทำตอนแพรเคยพาดูบ้านที่ที่ไทยที่โคราชใช่ไหมแล้วแบบว่าแพรก็ให้อนุญาตให้ดูแต่ข้างนอกอะไรเงี้ย แต่ อยู่นี่ ก็มีคนขอแพรมาว่าเออขอ ดูบ้านขอให้แพรรีวิวบ้านที่อยู่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่ป๋าทำงานอยู่บริษัท Security ใช่ไหมเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังเกี่ยวกับความปลอดภัย ก็เลยไม่ได้รับอนุญาตเนาะจากป๋าให้รีวิวบ้านหรือว่าให้ถ่าย ส่วนต่างๆในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ป๋าก็มีแผนว่าจะทำห้องให้แพรส่วนตัวเพื่อที่จะถ่ายวิดีโอเพราะว่าไม่อยากให้แพรเดินระเวิกระวืนอยู่ในบ้านซึ่งบางวิดีโอบางคลิปมันอาจจะทำให้ คน ไม่ดีเข้ามาเห็นในภายในบ้านเราอาจจะหาทางหนีที่ไล่อะไรเงี้ยเพราะว่า ขโมยเมืองนอกไม่ก็แบบไม่เหมือนเมืองไทยนะ ขโมยเมืองนอกนี่มันขโมยโซฟามันก็เอานะจ๊ะมันเอาทุกอย่าง ขโมยเมืองไทยมันยังหาแต่ของมีค่าเนาะขโมยเมืองนอกนี่มันเอาทุกอย่างเนาะถึงอยู่บ้านจะมีรักษาความปลอดภัยนะมีสัญญาณการขโมยมีแต่เราก็ไม่ได้อยากให้มันมาถึงหน้าบ้านมาถึงในบ้านเราเนาะแพรก็เลยไม่ได้รับอนุญาตตรงนั้น ก็ถือว่าเป็นแบบคัดใจแฟนคลับก็แล้วกันเพราะว่าส่วนมากถ้าขออะไรมาถ้าถามอะไรแพรมาแพรตอบได้แพรก็จะตอบเราขออะไรแพรมาแพรก็จะทำให้ถ้าแพรทำได้เนาะแต่คลิปเปิดบ้านเนี่ย แพรขอไม่เปิดเนาะ นั่นแหละ เพราะว่าก็เราก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยแหละเพราะว่าขโมยเมืองนอกน่ะ ขโมยจริงจัง <laughs> นั่นแหละโอเค แล้วก็เรื่องสุดท้าย อันนี้เป็นข่าวดี พอพูดอีกเรื่องนึงแล้วเดี๋ยวแพรก็จะกินข่าวแล้วเดี๋ยวทุกคน อันนี้เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ชอบภาษาโคราช แพรจะเปิดช่วงอ่าจะเปิดช่วงใหม่ ของช่อง Pajanina เนาะเอาใจคนที่ชอบอ่า ฟังภาษาโคราชอยากจะรู้ภาษาโคราชว่าคำนั่นเป็นแปลว่าอะไรคำนี้มันแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบว่าบางทีแพรเคยพูดเอาไว้แล้วเลยตั้งแต่ก่อนแพรกลับไทยว่าแพรจะเปิดช่องมาแต่แพรขอให้แพร มีผู้ติดตามเออ สักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแพรจะทำเนาะเพื่อเป็นการเผยแพร่ภาษาโคราชของ คนโคราชนะจะพูดว่าภาษาโคราชของแพรก็เหมือนจะจะคิดจะขวางใจไม่ใช่ของแพรคนเดียวเนาะของพี่ๆน้องๆคนโคราชทุกคนแพรอยากจะเผยแพร่ ตรงนั้นเนาะอยากให้คนที่ไม่เคยได้รู้ภาษาโคราชก็จะมารู้จะมาฟังว่าเออมันแปลว่าอะไรมันอะไรอย่างนี้เนาะแพรก็เลยจะเปิดช่วงใหม่ มันก็ชื่อช่วงว่าเฮฮาภาษาโคราชเนาะก็คือคลิปช่วงภาษาโคราชเนี่ยแพรจะลงประมาณหนึ่งตอนนี้แพรจะเริ่มต้นเนาะ อีกสองอาทิตย์คลิปแรกจะมา แพรจะเริ่มต้นอาจจะเป็นหนึ่งคลิปต่ออาทิตย์ก่อนแล้วดู feedback ว่าถ้า feedback ดีแพรอาจจะเพิ่มให้เป็นสอง ต่ออาทิตย์เนาะ นั่นแหละก็จะประมาณนี้สำหรับช่องก็จะมี คำสนุกสนานให้ได้เรียนรู้เป็นคำความรู้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะเป็นทางที่แพรถนัดที่สุดเนาะกับภาษาโคราชแต่ทำไมถึงต้องรอตั้งสองอาทิตย์ แพรก็ยังถึงแพรจะเป็นโคราชแท้ๆเนาะ แต่แพรก็ยังจะต้องมีบางคำ บาง ข้อมูลที่แพรยังจะต้องศึกษาหาความรู้ก่อนที่แพรจะ อัดเป็นวิดีโอมาให้ทุกคนดูได้นั่นแหละถึงแบบเพราะว่าของแบบเนี้ยมันเป็น มันค่อนข้างจะเซนซิทีฟมันค่อนข้างจะสำคัญเนาะถ้ามีคนเข้ามาฟังเราแล้วผมว่าเอ้ยมันไม่ใช่แบบนี้อะไรเงี้ยถ้ามันเราไม่รู้จริงเราเถียงเขาไม่ได้ไงแต่แพทก็เลยขอหาข้อมูลแล้วแพทก็จะ เผยแพร่คลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูเนาะนั่นแหละก็จะเป็นสี่เรื่องที่แพรมาแจ้งวันนี้กับทุกคนเนาะแล้วเดี๋ยวแพรกินข้าวกันเนาะ ใครอยากรอดูเฮฮาภาษาโคราชบายแพรวาจากช่อง Pajanina ก็รอดูได้เลยแล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เนาะกดไลค์กดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้แพรเนาะเดี๋ยวแพรจะมาจับฉลากแจก แล้วก็มีเรื่องอะไรที่แพรพูดไปอีกเรื่องไลฟ์สด แล้วก็เรื่องที่แพรไม่จะไม่รีวิวบ้านที่เบลเยียมเนาะ โอเคงั้นกินข้าวกันต่อเลยทุกคนหิว หิว แพรไม่มีช้อนกลางนะเพราะว่าไปกินคนเดียว อันนี้น่ะก็จะมีแบบ feel แบบว่าจะไปกินให้ดูแค่สองสามคำก็พอแล้วคลิปไปยาวเลยเลยทุกคน ก็จะเป็น feel แบบเหมือนน้ำพริกอ่องแหละก็ใส่คล้ายๆน้ำพริกอ่องเนาะ อืม มะเขือเทศ ถ้าไม่รู้ว่าน้ำพริกอ่องเขาใส่ ใบมะกรูดไหมนะ แต่ว่านี่ใส่ใบมะกรูดคนโคราชเขาใส่ใบมะกรูดกันนะ หั่นหอม เดี๋ยววันหลังพ่อจะมาทำให้ดู ต้มจืดฟักแฟงแตงโมเนี่ย อืม โอเคทุกคน คลิปนี้แพ้ก็จะลาไปละเดี๋ยวกินให้ดูคำหนึ่งก่อนกำลังอร่อย คำหนึ่งคำหนึ่ง
No. I will not put them down, and I will solve the
น้ำพริกหมูเนี่ย ก็ผักชีเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะทุกคน ใครเคยกินลองดูด้วย อร่อยมาก โอเคทุกคนคลิปนี้แพรกินให้ดูแค่นี้แหละเดี๋ยว ไปแล้วพามาแจ้งข่าวเนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพรด้วยนะจ้าทุกคนกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของแพรเนาะโอเคจ้างั้นคลิปนี้แพรแพรลาไปแล้วนะทุกคนบายบายสวัสดีค่ะ